สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับ มาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่มรายชื่อของผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอน อย่างรูเบนอโมริมเข้าไปอยู่ในรายชื่อของพวกเขาแล้วโดยว่ากันว่าในขณะนี้นะครับตำแหน่งของ eriktenhak ก็ยังไม่มั่นคงเช่นเคยโดยบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยจะให้โอกาสเทนฮากอยู่อีกสองแมตช์นั่นก็คือเกมเหย้าที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกและก็เกมเยือนที่จะพบกับเฟเนร์บาเช่ในศึกยูโรปาลีกนะครับซึ่งสองแมตช์นี้นะครับจะเป็นแมตช์ที่ส่งผลต่อเก้าอี้ของเทนฮากว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ถ้าเกิดว่าทั้งสองแมตช์นี้ผลงานมันยังไม่เข้าตาเนี่ยบอร์ดบริหารแมนยูนะครับอาจจะมีการประชุมกันเป็กเป็นก๊อกสองนะฮะเพื่อที่จะตัดสินอนาคตของเทนฮากอีกทีซึ่งว่ากันว่านะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยบอร์ดบริหารแมนยูได้ประชุมกันอย่างถี่ถ้วนโดยหัวข้อหลักในการประชุมครั้งนี้ที่ลอนดอนของบอร์ดบริหารแมนยูนะครับก็จะเป็นหัวข้อของเก้าอี้เทนฮากนี่แหละว่าจะเหมาะสมคุมทีมแมนยูหรือไม่ ซึ่งตามรายงานนะครับเขาได้ระบุเพิ่มเติมว่าที่จริงเนี่ยเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเป็นคนที่อยากจะปลด eriktenhak ออกจากตำแหน่งนั้นทีแต่ทว่านะครับในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องผ่านขั้นตอนการอนุมัติจากอูมาเบอร์ดาและก็แดนเอ็ดเวิร์ดเนื่องจากว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็เป็นบอร์ดบริหารสูงสุดเช่นกันแล้วก็มีอำนาจในการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายถ้าเกิดจะพูดตามภาษาบ้านเราเลยคือว่าทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยไม่อยากจะไปหักหน้าของสองคนนี้นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับดูว่าทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยก็จะชื่นชอบโค้ชอยู่สองคนนะครับนั่นก็คือแกรแฮม พอตเตอร์และก็โทมัสทูเคิลซึ่งตามรายงานนะครับเขาระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยชื่นชอบทั้งสองคนนี้ก็เพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นโค้ชที่มีศักยภาพในการสร้างทีมนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างแกรแฮม พอตเตอร์เนี่ยก็จะเป็นโค้ชที่แบบเขาสร้างนักเตะ no name ขึ้นมาและก็พาไบรตันเนี่ยอยู่ในพื้นที่พรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นทีมที่อันตรายในปัจจุบันนี้ส่วนด้านโทมัสทูเคิลเนี่ยก็มีประสบการณ์ในด้านฟุตบอล ยู ซี แอล แล้วก็รวมถึงบอลอื่นๆนะครับบอลถ้วยอื่นๆที่ทางโทมัสทูเคิลมีซึ่งทำให้เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยชื่นชอบโทมัสทูเคิลเป็นอย่างมากอีกด้วยนะเขาบอกงี้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าทางโทมัสทูเคิลเนี่ยก็จะโดนสโมสรเอฟเวอร์ตันนะครับได้มาติดต่อแล้วก็ทาบทามไปแล้วณเวลานี้เนื่องจากว่าสโมสรแมนยูเนี่ยก็ยังติดปัญหาในเรื่องกฎ Financial Fair Play ทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะปลด eriktenhak ออกจากทีมได้ทันทีและนะครับถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนี้โดทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อาจจะหมดโอกาสในการดิวกับโทมัสทูเคิลให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะฮะเท่านี้ยังไม่พอนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเขาก็ยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมถึงรูเบนอโมริมไว้อีกว่า ถ้าเกิดว่าทางแมนยูไม่สามารถติดต่อหรือทาบทามกับโทมัสทูเคิลและก็แกรแฮม พอตเตอร์ได้เนี่ยทางบอร์ดบริหารแมนยูนะครับจะหันไปพิจารณาโค้ชสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างรูเบน อโมริมเพราะดูเหมือนว่าทางรูเบน อโมริมเนี่ยจะคุมทีมสปอร์ติ้งลิสบอนฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายและฤดูกาลหน้าเนี่ยรูเบน อโมริมอาจจะย้ายมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกแต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่าทางด้านรูเบน อโมริมเนี่ยจะมาคุมทีมใดนะครับแต่ก็มีการคาดการณ์กันไว้อยู่นะว่าทางรูเบน อโมริมเนี่ยอาจจะมาเป็นตัวแทนของเป๊ป กวาร์ดิโอลาถ้าเกิดเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับไม่คุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับเขาก็ให้เต็งหนึ่งก็คือถ้าทางแมนยูนี่แหละถ้าเกิดว่าเทนฮากนั้นโดนปลดแล้วก็แมนยูไม่สามารถดิวโค้ชอย่างแกรมพอตเตอร์กับโทมัสทูเคิลได้นะครับแต่ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปเป็นไปได้แล้วล่ะเพราะว่าเขาเพิ่งจะแต่งตั้งอาร์เน่สล็อตเข้ามาใช่ไหมฮะมันก็ต้องใช้เวลาในการสร้างทีมของอาร์เน่สล็อตต่อไปนะครับในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่นะครับอีกสองแมตช์ข้างหน้าที่เทนฮากจะเจอเนี่ยมันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าทางเพราะว่าในเกมเหย้าที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอย่างโค้ชโทมัสแฟรงค์เนี่ยครับเขาก็ไม่ใช่โค้ชธรรมดานะฮะเพราะว่าโค้ชโทมัสแฟรงค์เนี่ยก็มีรายชื่ออยู่เหมือนกันนะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับคิดเอาล่ะว่าโทมัสแฟรงค์เก่งแค่ไหนแมนยูเนี่ยก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของเฟเนเบเช่เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าอดีตผู้จัดการทีมแมนยูอย่างโจเซ่มูรินโญ่นะครับก็ได้ไปคุมบังเหียนและตอนนี้นะฮะแล้วก็ยังมีอดีตสองนักเตะแมนยูอย่างเฟสแล้วก็อัมราบัตอยู่ในทีมอีกด้วยซึ่งนี่นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะฮะก็ต้องมารอดูว่าอีกสองแมตช์ข้างหน้าเนี่ยผลงานของเทนฮากกับแมนยูจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่ายังไม่สวยหรูอยู่แน่นอนครับโอกาสที่จะโดนปลดเนี่ยก็มีสูงอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ก็ตามรายงานจากกิฟมีสปอร์ตแล้วก็ทีมทอนะครับที่ออกมารายงานแจ้งในคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากยูโรสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าหากโทมัสทูเคิลได้รับการแต่งตั้งให้มานั่งตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูเป้าหมายแรกนะครับที่โทมัสทูเคิลจะเปิดใช้นั่นก็คือการซื้อเมสันกรีนวูดกลับสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะว่าทางโทมัสทูเคิลเนี่ยต้องการปีกที่คอยสร้างสรรค์เกมรุกและก็สร้างสรรค์โอกาสได้จริงๆรวมถึงนะครับมีส่วนร่วมในการทำประตูมากที่สุดซึ่งในเวลานี้เนี่ยทางกรีนวูดนะครับก็เป็นปีกที่สามารถตรงตามคอนเซปต์ที่โทมัสทูเคิลต้องการเลยนะครับ ทุกคนน่าจะรู้ดีใช่ไหมฮะว่าในตอนนี้เมสันกรีนวูดอยู่กับมาร์คเซยและก็อยู่กับผู้จัดการทีมอย่างโรเบโต เดซบี้และทางกรีนวูดเนี่ยก็มีโอกาสในการทำประตูหรือมีส่วนร่วมในการทำประตูเนี่ยเกือบจะทุกนัดเลยนะฮะก็นับว่าเป็น นักเตะที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะกรีนวูดครบเครื่องจริงไม่ว่ายิงเท้าซ้ายก็ได้ยิงเท้าขวาก็ได้นะฮะโอ้แต่ว่าแมนยูขายยังไงก็ไม่รู้นะฮะผมเนี่ยก็ยังนึกเสียดายของเลยนะครับที่แมนยูขายกรีนวูดไปแต่ก็ว่านะครับกรีนวูดก็มีเรื่องปัญหาที่เขาทำร้ายร่างกายแฟนสาวของเขานะครับอ่ะอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับข่าวนี้ทุกคนก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าการที่แมนยูจะซื้อกรีนวูดกลับสู่สโมสรเนี่ยมันจะมีประเด็นดราม่าอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าคริสเตียน eriksen กองกลางของแมนยูอาจจะได้ย้ายกลับไปค้าแข้งที่อาแจกอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งว่ากันว่านะครับทางอาแจกเนี่ยกำลังที่จะเตรียมเสนอสัญญาสามปีให้กับคริสเตียน eriksen พิจารณาเพื่อย้ายกลับสู่สโมสรเก่าของเขาโดยว่ากันว่าถ้าเกิด eriksen ตอบตกลงย้ายเนี่ยเขาอาจจะได้ย้ายทีมทันทีในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ซึ่งทางแมนยูอาจจะปล่อย eriksen กลับสู่อาแจกก็ได้นะครับเพื่อที่จะลดเพดานค่าเหนื่อยลงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่า eriksen ย้ายกับอาแจกเนี่ยโอกาสที่ eriksen จะแขวนสตั๊ดที่อาแจกเนี่ยก็มีสูงนะครับเพราะว่าอายุของเขาเยอะแล้วนะครับสามสิบสองปีแล้วนะปีนี้ถ้าเกิดว่าเซ็นสัญญากับอาแจกอีกสามปีนะครับอายุเขาก็จะปาไปสามสิบห้าปีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้ไม่ใช่แค่อาแจกแค่สโมสรเดียวนะครับที่สนใจในตัว eriksen มันก็ยังมีสโมสรในอเมริกาและก็สโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่สนใจจะเซ็นสัญญากับ eriksen เช่นกันและพวกเขาเนี่ยก็จ้องที่จะเซ็นสัญญากับ eriksen แบบฟรีค่าตัวนะครับเพราะว่าสัญญาของ eriksen กับแมนยูนะครับเขาจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนและไม่มีวี่แววเลยที่แมนยูจะเสนอสัญญาใหม่ให้กับ eriksen เนื่องจากว่าแมนยูนะครับก็มีแผนที่จะสร้างทีมขึ้นใหม่โดยที่จะเน้นในการสร้างทีมแบบนักเตะอายุน้อยนะครับแบบ garnacho คอบิมิโนอามาดดิโออะไรประมาณนี้แหละส่วนนักเตะคนที่อายุเยอะเนี่ยพวกเขาจะค่อยๆคัดออกเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยของนักเตะลงนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากบิลสื่อเยอรมันนะครับที่เรามารายงานว่าอดีตกุนซือเชลซีอย่างโทมัสทูเคิลนะครับกำลังเจรจาเพื่อรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งหลังจากผู้จัดการทีมชั่วคราวทีมชาติอังกฤษอย่างลีคลาสลีย์นะครับได้พาทีมอังกฤษเนี่ยแพ้คาบ้านด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ากุนซือรายนี้เนี่ยจะเหมาะสมกับการนั่งคุมทีมชาติอังกฤษหรือไม่เพราะดูเหมือนว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยก็ยังจะมีไม่มากพอสำหรับที่จะมาคุมสตาร์ดังๆกับทีมชาติอังกฤษนะครับยกตัวอย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับฟิลโฟเดนนะครับแล้วก็ คนอื่นอีกมากมายนะที่มันเยอะๆนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยทางโทมัสทูเคิลนะครับเขาก็ยังไม่ได้ตอบตกลงว่าจะมาคุมทีมชาติอังกฤษหรือเปล่าแต่ที่แน่ในตอนนี้นะครับทางโทมัสทูเคิลเหมือนจะเป็นโค้ชที่เนื้อหอมมากๆไม่ว่าจะเป็นทีมชาติอังกฤษที่สนใจจะดึงตัวเข้ามาร่วมทีมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจที่จะดึงเข้ามาร่วมทีมเช่นกันรวมถึงสโมสรอื่นๆทั่วยุโรปนะครับก็กำลังจับตามองกุนซือรายนี้อยู่แต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่ากุนซือรายนี้จะเลือกไปคุมทีมไหนนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ